สวัสดีครับทุกคน วันนี้ จะไปตอนกิ่งไผ่กันอีกนะครับ ไผ่อะไรนั้นไปดูกันเลย ครั้งก่อนที่ไปตอนก็เป็นไผ่สังหม่นนะครับ วันนี้ เราจะมาตอนไผ่บงหวาน นะครับไผ่บงหวานนี่สามารถกินสดได้เลย ไม่ต้องต้มไม่ต้องอะไรเลยตัดมาปอกกินได้เลยครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับทุกคน เป็นไผ่บงหวานนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาตอนกันกิ่งมันใหญ่ครับกิ่งสวยหน้าตอนเดี๋ยวจะลองดู ครับอันแรกก็เลื่อยไปก่อนเลย ไม่ต้องให้ขาดนะฮะ เพื่อตัดน้ำเลี้ยงจากต้นนะครับมันจะได้ออกราก ไวๆ พอ พอน้ำเลี้ยงมันน้อยมันก็รากมันก็จะออกหากิน นะครับ รากก็จะออกไว เลื่อยไปเลย แล้วนี่ครับ ขุยมะพร้าวที่เราเตรียมมาใส่ถุงมา ผ่าเลยครับ นี่ เหมือนเดิมครับเหมือนที่เคยตอนไผ่ ตังหม่นให้ดูครั้งก่อน เหมือนกันครับ ตอนเหมือนกันเลย นี่เชือกเราก็เตรียมมามัดครับ นี่หุ้มไปเลยครับ มัดให้แน่นเลย นี่ นี่นะครับ ประมาณสักสิบห้าวันเดี๋ยวเรามาดูกันจะออกปะ นี่ให้แน่นไปเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็ได้สิบกิ่งแล้วนะฮะ อันนี้ หนักมือไปหน่อยครับ เลื่อยแล้วยังไม่ทันครับขาด ขาดเลยเดี๋ยวจะลองไปใส่ถุงชำดูนะเผื่อจะรอด โอเค ไปต่อเหลืออีก สองถุง โอเคนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยวันนี้ก็ได้สิบสองกิ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะตัดนะครับประมาณสักสองข้อเดี๋ยวจะลองไปชำดู จะติดหรือเปล่าไม่รู้ลองดู หนักมือไปหน่อยครับเลื่อยและขาด สำหรับไผ่บงหวานนี่นะฮะ เป็นไผ่ที่ รสชาติอร่อยครับหวานกรอบ กินก็คล้ายๆยอดมะพร้าวนะฮะยอดมะพร้าวอ่อน จะไม่ขมไม่เฟื่อน กินดิบได้เลย นะครับ จะไปตำส้มตำหรือจะไปทำสลัด หรือจิ้มน้ำพริกกินสดๆดิบๆก็อร่อยครับ นี่ ลองตอนดู เดี๋ยวอีกสักครึ่งเดือนค่อยมาดูกันใหม่ จะออกรากหรือเปล่า ไม่แน่ใจก็ไม่เคยตอน ปกติก็จะขยายพันธุ์โดยการขุดเง่านะฮะขุดเง่า แต่อันนี้เห็นกิ่งมันสวยกิ่งใหญ่สวย ก็เลยลองตอนดู ไม่เสียหาย ติดไม่ติดก็เดี๋ยวรู้กัน นะครับ ตานอ ตรงนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าจะมีอะไร เดี๋ยวติดตามมาดูสำหรับวันนี้สวัสดีครับ